สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องแล้วแต่ด้า Channel นะคะ เป็นไงของคุณ วันนี้เราจะมากักตุนอาหารเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวสายชิวนะคะ ปิดหมดปอกถอกไม่หมดปลายแล้วเพราะว่ากลัวโควิด ไป
ตาย
เข้าไปห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ห้างท้องถิ่นไทยคนไทยทำเองนะคะ
ว้าว โอ้ชื่อเต็มเลยเนี่ยพี่
ก่อนเข้าห้างแล้วก็ใส่แมสปิดด้วยนะคะน้องๆ เพื่อความปลอดภัย ปลอดภัย ปลอดภัย
กินเถอะพี่
เราเอา เป็นตาได้ เดี๋ยวคนจำได้
โอ้เดี๋ยวเชื้อโรคจำได้
เออไป
ไปเลยเนี่ย
เอาเลย ไปเลย เอ้ยยังไม่เอาดีกว่าไหม
<laughs>
เอาเลยก็ได้ ปิดหน้าแล้วสวยเว้ยเฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาเหรอ
ผิดทางด้วยพี่กล้องกลับหัว
ไม่เป็นไร เอาเงยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่ะพี่ไปถ่ายกล้องหน้า
วันนี้เขาก็มี ส่วนมากจะเป็นของใช้ที่จำเป็นจริงๆนะคะอู้น้ำเยอะมาก ดูสายชิวเข้ามาทำอะไรกันนอกนะ มากักตุนอาหารเหมือนกันมาเถอะ ทุกคนต้องปิดแมสนะคะ เพื่อความปลอดภัยทุกคนไม่เห็นแก่ตัว ใส่ทุกคนเลยนะคะ เพื่อที่จะเชื้อไม่ติดกัน ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ แต่ว่าพวกโซนไอทีหรือว่าพวกที่ไม่ค่อยได้จำเป็นต่อชีวิตประจำวันเท่าไหร่ ก็จะปิดข้อห้างก็จะสั่งปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยพวกที่เป็นเนี่ยก็จะปิดหมดเลย ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำ คือมีทุกฝั่งเลย มีน้ำ มีทุกอย่างที่จำเป็นอะของใช้เป็นของปลากระป๋อง เออผ้าอนามัยก็จำเป็นเลยเนาะ เวลาเป็นลิสีดวงอะไม่ใช่ เป็นเมน เอ้ย เป็นประจำเดือนสิ ทำไมพูดแงะ อันนี้จะเป็นน้ำปลา สิ่งที่จำเป็นที่สุด อยู่ไหนวะเนี่ย ตามหาสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะเนี่ย เอ้ย ทำไมเรายังไม่เจอสิ่งที่จำเป็นที่สุดของเราอะ คืออันนั้นพวกนั้นเราซื้อไปแล้วไง ไม่เห็นมีเลยวะ โอ้ยไม่มีอ่ะ หายไปไหน เราต้องไปอยู่โซนข้างใน สงสัยมันจะมีโซนข้างในนะคะ อันนี้มีแต่ไม่มี โอเค เราไปดูโซนข้างในกันค่ะ ไป ตามไป ไอ้ตอนนี้เจอร้านน้ำแล้วหิวน้ำขอกินน้ำก่อนได้ไหม
ได้เหรอ
ได้เถอะ ข้าวชานมเย็นไม่ใส่น้ำร้อน เอ้ย ไม่ใส่น้ำแข็งกูสาจะเล่นมุกเล่นผิดไอ้สัตว์ ตอนนี้เล่นผิดเฉย
<laughs>
อ๋อนักกีฬาเนี่ย
กีฬา
เขาไม่มีเน็ต
ได้สามวิตกแล้วนะ
เน็ตหมดแล้วสมัครถึง5 บาท500 เมก
ผู้หญิงเป็นงี้เลย
เออ
ไม่ใช่หมายถึงเรามีผู้หญิง
เอ้มดเข้าหูเมื่อกี้โทรมาเสียใจว่าชวนทะเลาะอีก
หมดเข้าหูเฉยๆเนี่ยนะ
มดเข้าหูอ๋อเสียใจ
โอ้ไม่เหมือนเขาเลยนะโอมเขานี่ใจกว้างใช่ไหม
จะกระทืบแม่งให้ปากแตก
ไอ้สัส
ผู้หญิงแม่งเป็นงี้ในโลกนี้เนาะ
เป็นอย่างนี้ทุกคน
ไม่น่ามีครอบครัว
เออขนาดนี้
ไม่น่า
ดีใจจนลื่นล้มไอ้เซฟเอ้ยบ้าแรง
ไม่น่ามีครอบครัว
เอาแล้วความเห็นของลุงแซมเป็นไง
ของลุงแซมก็จะแบบว่าไปเที่ยวกลางคืนได้ทุกคืน
เพราะว่า
ก็แค่ขอแค่บอกไง
อ๋อขอแค่บอก
ถ้า
แล้วถ้าไม่บอกล่ะ
เธอก็จะมีเหวี่ยงมีเวรตามปกติเพราะว่าอย่างเช่นว่าเข้าบ้านตอนไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเมาอย่างน้อยก็แค่ขอพิมพ์ไปบอกว่าถึงบ้านแล้วนะเธอตื่นมาก็จะรู้อ๋อเข้าบ้านตอนนี้
แล้วถ้าเราหลับข้างทางล่ะ
เราข้างโทรข้างทางอันนั้นก็สมควรโดนด่าอยู่แล้วนะเพราะว่ามันขาดสตินะ แล้วก็ถ้าแบบข้ามคืนไปแล้วเธอโทรหาเราไม่ติดเธอก็จะระแวงว่าเราไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอะไรประมาณ
เสียใจอีกแหละเนาะใช่ไหมพี่
อ๋อใช่
ซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้ว
นายพูดได้ดีมากนะ
ขอบคุณฉันชอบคำพูดนายแต่ว่าโอเค
แต่ว่า ไม่เหมือนบักส้นตีนนั่นเลย
ก็กินข้าวเอาพี่เพน
มันจะกระทืบใช่ไหม
ตื่นมาปุ๊บยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยโทรมาทำไมไม่รับสายก็เพิ่งตื่นเอาโอ้
เออ
เพิ่งตื่นเหรอ
แล้วเขาละโอมโทรมาไม่รับสาย
โอ้
ผมไม่ขอตอบอะไรทั้งนั้นใช่ไหม ไอ้สัส ไปไปหาของจำเป็นกันอ่ะ
ก็นี่แหละเหมือนทุกคนแหละ
พอตอน
ตอนสวย
แรกๆก็
โอ้อย่างจัดโอ้จีบ
อุ้ยพอเห็นแรกๆอู้เบ่ง
เอาแน่คนนี้เป็นเมียแน่
อยากเอาอีแน่เอาเป็นเมียเลยแต่งงานเลยกู
บ่มีไผแน่กู
เออ
แบบ
พอเอาไปเอามาโอ้ยปัญหามีครอบครัวไม่ได้มีครอบครัว
เป็นไง
ผู้ชายก็อย่างนี้เลยแบบตอนแรกก็จะยอมหมดอย่างสมมติแพนอยากไปกินนู่นไกลๆก็จะพาไปนะบางทีแพนไม่ต้องคิดเองด้วยซ้ำว่าอยากกินอะไรเขาจะคิดให้เราเองหมดเลย
ใช่จริงๆ ใช่เขาก็บอกว่าไปนี่ไหมไปนู่นไหมคำถาม108 พันประการตอนที่แบบเริ่มคบกันใหม่ๆ
ก็มีแต่ลุงแซม
ตอนนี้คือบังคับไปยังไม่พาไปเลยอะ
ใช่ก็เคยบอกวันนั้นก็บอกลุงแซมอยู่แต่ถ้าลุงแซมก็จะต่างจากพวกนี้คือแบบเวลาไปกินเนื้อย่างไปกินอะไรกับเพื่อนก็จะคิดถึงแฟนตลอดเอ๊ะแฟนอยู่ไกลถ้าแฟนอยู่คงไม่ได้กินกับเรานะอะไรก็จะประมาณนี้ตลอดเลย
มันไม่เชื่อว่าถ่ายคลิป
เว้ ยล่ะ
เยี่ยมไปเลยนะ
มันเยี่ยมจริงๆนะ
เจ้ามันบอกน้ำผีบ้าค่ะที่แสบ
<laughs>
เฮ้ยปิดผ้าแล้วแบบเสียงอย่างดีวะ
นายพูดได้ดีมากเลยลุง
ร้องเพลงเสียง
เสียงหลอด
แซม
อย่างเพราะเลย
ก็ จะคิดถึงแฟนตลอดเลยแฟนคนที่หนึ่งคนที่สอง
โอมคิดถึงแฟนตลอดไหม
เออ
อย่างของเขา
จบจะได้จบไง
อ๋อเขาอยากเห็นไหมก็บอกแล้วก็ได้แล้วไงก็เดี๋ยว
ไม่ต้องมีมุก ฮัลโหล
ใช่ไหมเนี่ยแหละได้แล้วก็เป็นงี้แหละเนาะเซฟเนาะไอเซฟก็เป็นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่พี่ เนี่ยต้องเคลียร์อีกเนี่ยต้องโอ้ไม่เชื่อมาถ่ายคลิป โอ้พี่กันบอก
โอ้นึกว่าถ่ายรูปเขาไปให้อีคิวดูแล้ว
ตัดสายให้ได้ตลอดนะพี่กันบอก
ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันเมื่อไกลจนย้อนไปเมื่อแทบไม่ไหว
ไม่ สมควรทำแบบนี้หรอกตัดสายให้ได้ตลอดนะ
โอเค
เจ็บไปทั้งหัวใจ ไม่ยังทน และไม่อีกกี่คนนะคนส้นตีน
เห็นแต่ว่าช่องกูไม่ค่อยดังก็มา
มา
ร้องเพลงอะไรก็อยากทำอะไรก็ทำเนาะ
ก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็
โอ้
ว่า
ได้แล้วไอ้ของเขาอมเขาด้วยไม่ให้ดูดด้วยกันดิ
นี่
เอาไม่ให้ดูดด้วยกัน
ผมจะเข้าไป
โอ้ยโอ้ยคือดูดคักดูดเน่ดูดจนเดฟหมดแล้วเล่นก็ปิดหมดเลย
นี่ฟังของ
มันไม่จำเป็นดิเนาะเออไม่จำเป็นหรอก <laughs> อยู่บ้านก็เลี้ยงลูกไปนะคะเพราะเขาหยุดงานงานก็หยุดเกือบหมดเลย ชิบ จะสั่งกับข้าวกินก่อนหิว เอาอะไรดีเนาะ
ไม่
ไม่รู้จะกินอะไร มีผัดเผ็ดเขียดไหมคะ
ไม่มีแต่ก้อยกบ
มีแต่ก้อยกบใช่ไหมคะ ไม่อยากกินเขียดดิ
นี่ไงแผงก็มียำอยู่ก่อน
เนาะกินยำอันนี้ก็ได้โอ้นี่ไง ป้าคะเอายำมาม่า ยำมาม่า หมูสับ หมูยอแล้วก็ อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะเมื่อกี้นี่ฮะ หมูสับหมูยอแล้วก็ปลาหมึกค่ะ อ่ะ เขาบอกยังเลยปะเนี่ย โอเคมานั่งรออ๋อถ้ามากินข้าวเขาก็จะให้นั่ง
แกคงได้กินแล้วแหละ
โต๊ะละคนนะคะ เพื่อความปลอดภัยมั้ง ก็น่าจะใช่อะเนาะคนโต๊ะข้ามก็จะได้ไม่แบบว่าเพราะว่ามันต้องถอดแมสออกกินข้าวใช่ไหมล่ะถ้าใส่แมสก็กินข้าวไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็เลยให้กินข้าวโต๊ะละคนหรือว่าคนละโต๊ะนั่นเองโอเคค่ะไป นั่งกินข้าวกัน นี่เขาก็จะจัดไว้เป็น โต๊ะละคน เรามาสี่คนก็ คนละโต๊ะใช่ไหมหรือโต๊ะละคนโอม นั่งคนละโต๊ะอันนี้ก็คือโต๊ะ <laughs> ของพี่เองนะคะมา เตรียมพร้อมแดก ติด
ไม่ใช่มันไม่มีเงิน
ไอ้รู้อยู่มันจะติดโควิดกับมันเนี่ยนะ
ไม่ หายแล้ว
เอ้ย แต่คนจริงเขาหายหมดแล้วใช่ไหม
หายแล้ว
คนจีนสุดพี่บอกแล้ว
เออว่ะ
สุด
เอา แล้วคนพม่าล่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
คนไทยคนไทย
เอ้ยคนพม่ามาถือกล้องให้พอดีเลยดีพอดีแล้วโอ้โห
ลืมจะกินลืมผ้าออกนะ ลืมผ้าออกจะตักกินเสียเลย
เพื่อความปลอดภัยมากใช่ไหม มา ก่อนที่จะกินเราก็ต้องล้างมืออีกรอบหนึ่งก่อนนะ
โอ้
โอเคมาล้างมือก่อนกินข้าวอีกรอบนึง
หรือว่า
เกือบกระเด็นใส่ของเสียมแล้ว
อ๋อก็ฆ่าเชื้อไงไม่เป็นไร
โอเคสะอาดแล้วแต่ข้าวเรายังไม่ได้เลย <laughs> กูจะล้างก่อนทำไมเนี่ย
ก็ซ้อมไงซ้อม
ยุ่งกินของลุงแซมก่อนดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ฉีดใส่ด้วยมันจะได้ฆ่าเชื้อ
เออใช่ใช่ลุงแซมมันต้องใส่อันนี้ด้วยเด็กมันถึงจะ
ตายตายแอลกอฮอล์ในตัวเยอะเกินไป
เอาเหรอ เดี๋ยวพี่โอมดีกว่า เพื่อความปลอดภัยโอม <laughs> พอแล้วรอกินข้าวดีกว่า
ผมบอกเถอะ
มาได้อาหารแล้วเรา ยำมาม่าใส่หมูสับหมูยอ อันนี้กุ้ง กุ้งตัวโตจากแม่น้ำอะไรไม่รู้ อร่อยเลย กินข้าวโป่ง อร่อยมากเลย วันนี้ไปหาโควิดแล้วก็ได้คลิปอาหารด้วย อ๋อติดคอมันทำใหญ่เกิน
วัด ขายอยู่ ล้างมือแล้วครับผม
ให้ดิพี่เพน <laughs> กลัวเพื่อน
แต่ในห้างยังขายอยู่นี่เพชรเพิ่งเอาไอ้ของจะเป็นนี่ยังขายอยู่
ไอ้ซื้อไอ้นั่นเป็นคุกกี้ป่ะ
40 บาท
ข้าวผัดกล่องละ30
เอานี่ครับ เอาหมดนี่ลดได้เท่าไหร่ครับ
เออจะชัดแนวเงินที่รถ
เอ้ยเอาเลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจ่ายให้
เอาให้เงินก็ได้แล้ว
ไม่เป็นไรจะให้ยืมก็ได้
หกกล่องพอดีเนี่ยเหมาหมดไหม
ก็เอาหมดเลย
โอ้
เอาอย่าง
อ๋ออ๋อไอ้แบบปกติก็มีน้ำจิ้มขายอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฮอตพอตจะมีหมดเลย เอาหมดเลยนะ
ให้พี่ปอด้วยพี่
พูดถึงเรื่องของกิน
น้ำจิ้ม 51 บาท
เรื่องพูดมันรวมมาแล้วพูดถึงของกินออกกล้องแล้ว
<laughs>
เลยไม่กิน เมื่อกี้มันพูดเล่นเลยเมื่อกี้มันจะกินไอติมผมไม่ให้มันกินนะ ไม่ยืนรอไอติมแต่ผมแบบไม่ให้มันกินแล้ว
เป็นไงให้ลดน้ำหนักใช่ไหม
เออไม่มันกินอย่างเดียวเลย เขาปิดแล้วไป
เอาถ้าแบบเปิดปกติแล้วแบบอยู่ดีมาขอ
ยัง กล้องทางนี้กล้องทางนี้พี่
เอาอยู่นี่โอม
ต้องแยกอยู่ครับ
ผัดเองก็ได้เอาแต่นั้นแหละ
เอานี้เนาะเอาแต่บะหมี่
เท่าไหร่คะรวมกับไอ้นั่นเลย
น้ำจิ้มเป็นจิ้ม
แปลว่าอะไรแล้วพี่
น้ำจิ้มเอ้ยน้ำจิ้มไงน้ำจิ้มสุกี้
แกชอบนะแกชอบ
จะถือคิง
แกคิงแกชอบใจ
เออ ตามเอาเงินทอนให้
อันนี้เห็นเบื้องหลังเลย
เงินทอนเงินทอน
โอ้ บ้าแรงพูด บ้าแรงเกิน
อันนี้ลุงแซมแนะนำได้ไหมว่าแบบไหนมันจะล้างได้สะอาดกว่ากัน
แบบไหนความจริงก็ตอนนี้มันก็
เอ๊ะมันก็ 70%เหมือนกันเนี่ยเนาะ
70%เหมือนกันแต่อันนี้คือว่าสะดวกกับการพกพาไง
อืมเนียนมาก
อันนี้ใช่ไหมสะดวก
อันนี้น่าจะตั้งไว้ที่หน้าบ้านใครจะเข้าออกบ้านก็ฉีดไง
ใช่ใช่
แน่นนะพี่
นั่นเยอะอยู่ตอนนี้
ฉีด ฉีดใส่มือ
ฉีดใส่ตีน ฉีดใส่ขาหน้าของพวกเราเนี่ยแหละแต่อันนี้น่าจะเป็นแบบสำหรับกระเป๋าเล็กๆก็พกไว้พกพาออกไปข้างนอกไง
โอเค อันนี้กี่บาทเดี๋ยวดูก่อน
อันนี้59 บาท
โอ้อันนี้ดีกว่าคุ้มกว่า
ใช่
อันนี้เราก็ถือไปอย่างนี้เวลาเราไปใช่ไหมเราก็อย่างนี้ก็ได้ใส่กระเป๋าไม่ได้ก็
มันที่เหล้าขาวเนาะกระเต็งเหล้า
ก็จะอ้วกท่านะ
เอ้ยเต็งมาพอดี
แล้วก็ อันนี้ก็คือ นี่
โอเคเอาอันนี้แหละมา
อ่ะเออ
สักสองอันเนาะอันเดียวพอ
ไม่ได้ใช้พี่
ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อืม
พวกเซฟมาพี่ก็เอาไอ้แอลกอฮอล์ไอ้ล้างแผลราดตัวเลย
อ๋อแปลว่า
นี่ไง ทำเพื่อเด็กนะ
เอาไปใช้ทำไม
ก็เวลาเราขับรถเดินทางไกลเราหาปั๊มไม่ได้ไงแล้วก็เยี่ยวใส่กาง้เกงไปก่อน
โอ อันนั้นเด็กน้อยได้ไหม
โอเค
แล้วโยกข้างทางเอาก็ได้
ไม่พวกเราก็ทำได้พวกเราทำ
ไอ้ทำไมไม่มีมันเนี่ย อ๋อ ไม่มีเด็กตรงนี้หรือเปล่าโอมทำไมไม่มีโอม
อะไรเหรออะไร
โอ้ตินพี่เพนพี่เพน พี่เพน
เดี๋ยวหาก่อน
ไม่ใช่ไม่อยู่ตรง พอเป็นกล่องเลย
ฮะ
โอ้ดินสีขาว
เอ้ยโอนตินขาวเหรอพี่
เฮ้ย
อันนี้พี่อันนี้
ไม่มีจริงด้วยนี่โอม จริงมันอยู่ตรงล็อกนั้นนะ
เต็มสีขาวครับผม
<laughs>
ไอ้เบ้าของผมชูรสเลยเลยผมชูรสให้คนไปแจกคนเซฟกินไหมเขาแจก
กินครับกิน
เอาสัก
ไม่ใช่
20 กล่องอะ
20 กล่องซื้อเลยค่ะ
ซื้อเลยซื้อเถอะ
เอาเลยพี่ปอซื้อเลย
ซื้อเลยคนอ้วนอยากกินเยอะงั้นเลย
ผมเอาด้วยครับผมชอบ <laughs> ของฟรี
ไม่กินดีถูกลง
ไม่มี
เอาวางสัตว์
แอดมินแดนไม่กิน
ขอบคุณครับ
ปะ ตรงไหนวะ
นี่
แม่แกฝากไงถ้าไม่ให้ไปก็โดนด่าอีกเลยแกบอกมาเอาเยอะๆไว้เลยตุนไว้เดี๋ยวแกของขาด
นี่ ไอ้
คนดื้อ
ผงพะโล้ใช่ไหม
นี่ผงชูรส
โอ้ยจำเป็นเฮ้ยตกทั่ว
จำเป็น เอามา
โอ้ หัวหลานเบิดกู
อันนี้ไม่น่าจะจำเป็นหรอกว่ามัน
โอ้พี่อันนี้คือซื้อไปไว้ทำอะไรนี่
ไม่กินเลย
เขาไม่ได้เลิกผลิตเดี๋ยวพี่ซื้อไปตุนเหมือนเขาจะเลิกผลิตเนาะ
ตุน
มาลุงแซมถือเส้นหน่อยเร็ว
โอ้ยตุนผงชูรสเอ้ยแย่งกันแล้วเกิดการแย่งกันแล้วเกิดการแย่งกันแล้ว
อู้อย่าว่าเธอ
เอาเร็วอ่ะ
โอ้ยหัวหลานพอดีกู
อันนี้ซื้อไปไหนเนี่ย
โอ้ยหัวค่อยเสียพอดีกู
ไปกลับเมืองนอกวะ
ครับ
อันนี้จะไปขายที่อังกฤษเหรอ
ให้ไปฝากที่เมืองนอก
แม่แกบอกว่าเดี๋ยวของขาดต้องกระตุนไว้เยอะๆเอาดิ
ออก
โอ้ตุนมาม่าเธอมาตุนอะไรผงชูรสไหม
ก็แกบอก
ใช่ครับ
แม่แกบอกอย่างนั้นไง แม่แกบอกว่า
แซมมักเด้อ
ครับผม
เหมือนเด็กน้อยนะ
เด็กน้อย
เฮ้ย
โอ้ยเซฟเอ้ย
เฮ้ยแตกระวังแตกนะเว้ย
ไม่แตกพี่มันแหก
ผมขาวดิ
เฮโรอีน
แซงอยากถอกบนไปเด้อครับ
พวกพี่มาจากไหนกันครับ
มันตอนเด็กน้อยนะ
ไม่จบไม่นะไม่จบเลย
อยากมาอยู่ในใจลุงแซมไหมครับ
เอ้าไม่รู้หาย
เฮ้ยอร่อยดีว่ะไปขออีกว่ะ
ไปเรา
ยางยาก
ลำบากเลย
ตัง
ไม่เป็นไร
โอเคค่ะน้องได้ของที่แม่สั่งแล้วไม่งั้นเดี๋ยวกลับไปโดนด่าละวาดแม่แกยิ่งเป็นโรคประสาทเหมือนลูกเลย ได้ของที่แกบอกให้กักตุนไว้แล้วเดี๋ยวของแกขาดเดี๋ยวแกเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร
หัวร้อน
ไม่ใช่ มันจะเป็นอะไรถ้าของขาดอ่ะ
บ้า
โอ้เออบ้าเลย โอเคค่ะน้องๆเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับโควิด คลิปนี้คลิปโควิด ตุนผงชูรสไหไม่เขียวนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย